อย่าหักอย่าหักขอร้องอย่าหักอย่าหัก แม่กันไกลหน่อย กันไกลหน่อย แม่เอาคมมา
ไกลอัด
อัดให้แม่แล้ว
บ้า
อัดให้แม่แล้ว มา ถือ
จะดึงให้อยู่เนี่ย
แม่เป่าอะไรอย่างนั้นแล้ว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหลังหัก ใจเย็นอู้ใจเย็นกูนี่แหละใจเย็นกูเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยแม่เอ้ย
กันไกลอยู่หลังรถเหรอ
ไม่รู้เหรอแม่
เดี๋ยวแม่ไปเอากันเดี๋ยวมันนั่น
โอ้ยแม่
เอาถือนี่ถือนี่แม่
เอามาไป
ฮู้
โอ้ย สุดยอด สุดยอดสุดยอด โหดูครับดูน้ำผึ้งครับสุดยอดครับ น้ำผึ้ง โอ้ เอ้ยเข้าตา โอ้โหน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งเดือน 5ครับผม ดีไม่ร่วงครับ โอ้ยผึ้ง ก็บอกอาร์ตโยนให้แม่แล้วไงกรรไกรอ่ะ
มันมามั่วมึงอะ
มาเดี๋ยวมันจะสอย มา เอามิน <laughs> ลังเดียว โคนทั้งกิ่ง เอามินลังเดียวโคนทั้งกิ่ง นี่ สุดยอด
ท้าย
เอาเร็ว เอ้ยนู่นนั่น
หักขิ้งอีกแล้ว
เดี๋ยว เอา น้ำมัน ดูนั่น ยังเหลืออีกหลังฮะไอ้นู่น เอาแม่ถืออย่างนั้นนะ
ทำมานี่ จะต่อยแม่ปะนี่
ไม่ต่อยจับตรงไป
เหลืออะไรอีกอะ
เกิดเดี๋ยว <laughs> เอาข้าวล่วงอยู่นี่ โอ้โหเว้ย เอาแม่เดินไปเลยเดี๋ยวเก็บของให้ไป เขย่าก่อนมาเขย่าให้
มาไปปัดไปก่อน มันจะต่อยเดือน
ไม่ต่อยหรอก
ครับ อันนี้ไปก่อน
ครบวัง
แล้วไอ้นั่นไปไหน
เดี๋ยวมาเอาใจเย็น โอ้น้ำหวาน โอ้ย ยอด โอ้ย ไป เดี๋ยว เข้ามารถ ไอ้กันไกลอ่ะ
มันไกลก็ทิ้งไปตรงไหนนะตะเกีย
เดี๋ยว
จบอีกแก้ว ฮักไอ้นั่นไหมฮักกันอะ
นี่อ่ะ